สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูไอซ์อีกแล้วนะคะ กับคลิปการเรียนการสอนที่ใช้ประกอบการเรียนการสอนออนไลน์ และก็เป็นคลิปที่นักเรียนสามารถเปิดดู ได้ตลอดเวลานะคะ เพื่อใช้ในการทบทวนบทเรียนนะคะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ เราก็รู้กันอยู่นะคะว่าเราจะต้อง รักษาระยะห่างนะคะ แต่ก็ยังห่วงกันอยู่ เพราะว่ากลัวนักเรียนจะจำไม่ได้นะคะ วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนในเรื่องของวงดนตรีค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูไอซ์สอนไปแล้วในเรื่องของวงเครื่องดนตรีนะคะ ซึ่งนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยนะคะ ซึ่งเราเรียนกันไปแล้วว่าเครื่องดนตรีนั้นแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลค่ะ วันนี้เราจึงนำเครื่องดนตรีที่เป็นชิ้นนะคะ มารวมประกอบกันค่ะ ให้เรียกว่าเป็นวงดนตรีนั่นเอง ดังนั้นวันนี้เราจะมา เข้าในเรื่องของประเภทของวงดนตรีค่ะ วงดนตรีอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ประเภทค่ะ คือวงดนตรีไทยและวงดนตรีสากล วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของรูปแบบของวงดนตรีไทยกันค่ะ ว่าวงดนตรีไทยนั้นมีกี่ประเภท มาเอามาให้นักเรียนรู้จักกันค่ะ วงดนตรีไทยนะคะ มีทั้งหมด3รูปแบบค่ะ นั่นคือรูปแบบที่1ก็คือวงเครื่องสาย วงที่2คือวงปี่พาทย์และวงที่3คือวงมโหรีค่ะ เรามารู้จักวงเครื่องสายกันก่อนเลยนะคะ วงเครื่องสายนะคะ ก็เป็นวง ที่ นำเครื่องดนตรีไทยที่เป็นสายมารวมชิ้นกันให้เกิดเป็นวงดนตรี ซึ่งเรามักจะใช้นะคะในพิธีมงคลนะคะ เช่นพวกพิธีสมรสและงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆค่ะ ซึ่งวงเครื่องสายของเราเนี่ยนะคะ จะแบ่งตามขนาดของวงค่ะ ซึ่งมีอยู่2ขนาดหรือ2วงนั่นเองนะคะ ตามขนาดของมันก็คือวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวและวงเครื่องสายเครื่องคู่ค่ะ ลักษณะของวงเครื่องสายนะคะ ก็จะเป็นวงที่ค่อนข้างมีเสียงอ่อนหวานนุ่มนวลและไพเราะนะคะ ดังที่เราจะเห็นกันนะคะ มาดูวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวค่ะ วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวก็จะประกอบไปด้วยจะเข้ค่ะ ซอด้วง ซออู้ ฉิ่ง ขลุ่ยเพียงอ โทนและลำมนาค่ะ ซึ่งเครื่องดนตรีเหล่านี้นะคะ จะมีเพียงชิ้นเดียวเห็นไหมคะ จะมีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายทั้งหมดเลย และก็มีเครื่องกำกับจังหวะค่ะ ต่อมามาดูวงที่2ค่ะ นั่นคือวงเครื่องสายเครื่องคู่นะคะ คำบอกว่าเครื่องคู่ นักเรียนสามารถสังเกตง่ายๆเลยค่ะ เครื่องคู่ก็คือมี2ชิ้นนะคะจะเข้ก็จะเพิ่มเป็น2ตัว ซอด้วงก็ สองนะคะ ขลุ่ยซออู้ก็สองเห็นไหมคะส่วนขลุ่ยจากขลุ่ยเพียงอเราเพิ่มขลุ่ยหลิบมาคู่ค่ะแล้วก็มีเครื่องกำกับจังหวะก็คือฉิ่งโทนลำมนาและเพิ่มกับพวงค่ะ เราจะเห็นได้ว่า เครื่องสายเครื่องเดี่ยวเนี่ยด้วยความที่เขามีเสียงค่อนข้างนุ่มนวลนะคะไม่ดังมากดังนั้นเราจึงเหมาะที่จะนำเครื่องสายนะคะไปบรรเลงอยู่ในห้องประชุมหรือห้องโถงไม่เหมาะกับการที่เราจะนำไปบรรเลงในที่กลางแจ้งนะคะ วงที่สองที่นักเรียนควรรู้จักนั่นคือวงปี่พาทย์ค่ะวงปี่พาทย์ของเรานะคะก็จะเป็นวงที่ครูจะบอกวิธีการจำง่ายๆคือเป็นวงที่เอานำเครื่องดนตรีประเภทเป่าและเครื่องดนตรีประเภทตีค่ะมารวมกันเป็นวงซึ่งเราจะแบ่งได้เป็น3วงนะคะ วงปี่พาทย์ส่วนมากที่เราจะใช้กันก็คือในการแสดงต่างๆอย่างที่เราจะเห็นกันในเรื่องของโขนลิเก ละครนะคะซึ่งในปัจจุบันเราก็ยังจะเห็นอยู่ในพวกโรงลิเกหรือโขนที่เราพบนั่นก็คือวงปี่พาทย์ค่ะวงปี่พาทย์ออกแบ่งออกได้ตามลักษณะได้3ประเภทเหมือนกันค่ะก็วงแรกนะคะเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่อง5ทำไมถึงเรียกเครื่อง5เพราะมี5ชิ้นแต่บางคนบอกอ้าวก็เห็นมี6ชิ้นที่6นะคะก็คือฉิ่งเป็นเครื่องกำกับจังหวะซึ่งมีอยู่ทุกวงค่ะฉิ่งเป็นเครื่องกำกับจังหวะของดนตรีไทยจะอยู่ทุกวงอยู่แล้วนะคะวิธีการจำง่ายๆนะคะก็จะประกอบไปด้วยระนาดตะโพนฆ้องวงกองทัดปี่นะคะเวลาสมัยครูไอซ์เรียนนะคะวิธีการท่องของครูไอซ์ก็คือปี่ระนาดฆ้องกองตะโพนฉิ่งค่ะคือปี่พาทย์เครื่อง5นั่นเองนะคะต่อมาเราก็มาดูขนาดที่2เขาเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องคู่ค่ะวงปี่พาทย์เครื่องคู่ก็คือเพิ่มเหมือนกันเลยค่ะเป็นคู่นะคะก็เพิ่ม2ชุดขึ้นมาก็คือจากระนาดเอกก็เพิ่มไประนาดทุ้มเข้ามาเป็นคู่ฆ้องวงใหญ่ก็ฆ้องวงเล็กปี่ในแล้วก็ปี่นอกนะคะและตะโพนฉิ่งและกองทัดค่ะต่อมามาดูอันที่3นะคะขนาดที่3ของวงปี่พาทย์ก็คือวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ค่ะทุกอย่างคงเหมือนเดิมแต่เพิ่มขึ้นมาก็คือระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กนะคะนำมาผสมให้เป็นวง วงปี่พาทย์นะคะมักจะนิยมใช้ในการบรรเลงกลางแจ้งเพราะค่อนข้างจะมีเสียงกังวานนะคะ เสียงค่อนข้าง หนักนะคะต่อมามาดูวงที่3นะคะนั่นคือวงมโหรีค่ะ เป็นวงดนตรีโบราณที่มีมาแต่สมัยสุโขทัยนะคะวิธีการจำของครูไอซ์ก็เหมือนกันง่ายๆถ้าเป็นวงมโหรีก็คือเอาเครื่องสายนะคะกับวงปี่พาทย์กับวง เครื่องสายกับวงปี่พาทย์มารวมกันเป็นวงมโหรีนั่นเองเครื่องดนตรีในวงเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้ง4ชิ้นเลยคือดีสีตีเป่านั่นเองครบครันนั่นเองนะคะวิธีการจำของครูไอซ์ตอนสมัยเรียนเลยนะคะซึ่งวงเครื่องสายเนี่ยนะคะ มันเกิดจากการผสมวงนะคะแบบใหม่ที่เรียกว่าวงมโหรีเครื่องสายก็มีนะคะมีแยกกันหลายอย่างเลยซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่5ค่ะมาดูวงมโหรีนะคะ วงมโหรีเครื่องแรกนะคะที่นักเรียนควรรู้จักนะคะเขาเรียกว่าวงมโหรีเครื่องสี่ค่ะ มี4ชิ้นค่ะ นะคะจะประกอบไปด้วยทับ ซอสามสายกระจับปี่กลับพวงนะคะเป็นวงดนตรีที่เราจะเห็นซอสามสายเข้ามามีบทบาทนะคะ ต่อมาวงมโหรีเครื่อง6ค่ะก็คือวงมโหรีเพิ่มขึ้นมาจาก4ชิ้นมาเป็น6ชิ้นนะคะเห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นมาก็คือลำมนานะคะสำหรับใช้ตี กำกับนะคะจังหวะคู่กับทับและขลุ่ยค่ะปัจจุบันเรียกว่าขลุ่ยเพียงอค่ะนะคะ ต่อมาวงมโหรีนะคะยังแบ่งออกได้เป็น3ขนาดนะคะคล้ายๆกับวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายคือแบ่งตามขนาดของการ ของวงนะคะจำนวนเครื่องวงปี่พาทย์อันแรกคือเรียกง่ายๆว่าเครื่องเล็กเครื่องคู่และเครื่องใหญ่ค่ะมาดูเครื่องเล็กคืออะไรบ้างนะคะสิ่งที่ประกอบไปด้วยนะคะมีซอสามสายซอด้วงซออู้จะเข้ก็คือเอาวงปี่พาทย์เครื่อง5มาผสมกับอะไรคะ กับ เครื่องสายเครื่องเดียวนะคะนั่นเองต่อมามาดูวงมโหรีเครื่องคู่ก็นำเครื่องสายเครื่องคู่กับ วงมโห วงปี่พาทย์เครื่องคู่มารวมกันนะคะก็คือมีอย่างละ2ชิ้นนะคะก็คืออย่างซอด้วงซออู้ก็2คันนะคะแล้วก็จะเข้2ตัวนะคะ ต่อมาค่ะเห็นไหมคะอย่างระนาดนะคะก็มีระนาดเอกกับระนาดทุ้มคล้องวงใหญ่คล้องวงเล็กนะคะเอามารวมกันก็คือเอา2วงระหว่างปี่พาทย์เครื่องคู่และวงเครื่องสายเครื่องคู่มารวมกันนั่นเองค่ะต่อมามาดูวงมโหรีเครื่องใหญ่นะคะเป็นการรวมวงนะคะของ นะคะสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเอาวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะคะมาผสมกับเครื่องสาย เครื่องคู่นะคะสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กนะคะแล้วก็เห็นไหมคะซอสามสายจะเป็น2นะคะเหมือนกันนะคะ เหมาะกับใช้งาน พระราชพิธีต่างๆนะคะพวกถ้าเป็นวงมโหรีนะคะจะไม่นิยมเอามาใช้ข้างนอกนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อค่ะเรามาดูแล้วเมื่อกี้เรารู้จักวงดนตรีไทยไปแล้วตอนนี้เรามาดูวง ของดนตรีสากลหรือดนตรีวงตะวันตกที่นักเรียนควรรู้จักวันนี้จริงๆวงดนตรีตะวันตกมีหลายวงนะวันนี้ครูขอเอามานำให้นักเรียน4วงที่นักเรียนต้องจำในชั้นป .5 นะคะ วงแรกที่นักเรียนต้องรู้จักวง Chamber Music ค่ะ เห็นไหมคะวง Chamber Music นะคะนิยมใช้บรรเลงที่ห้องโถงค่ะ ที่ไม่ใหญ่มากเพราะเสียงเขาจะไม่ดังมากจะเป็นพวกไวโอลินนะคะ เห็นไหมคะนี่ บางทีเขาก็เพิ่มจำนวนเข้าไปนะคะ นอกจากแทมเบอร์ที่เราเห็นก็คือสามารถเพิ่มเป็นให้เป็นวงใหญ่ได้ไม่ใช่แค่ที่โชว์อยู่ตรงนั้นนะคะ มันก็เพิ่มขนาดขึ้นไปได้เหมือนกัน ต่อมาวงที่สองที่นักเรียนต้องรู้จักคือวงแจ๊สนะคะ บางทีเขาเรียก jazz band นะคะ เป็นวงดนตรีขนาดเล็กนะคะ ใช้เครื่องดนตรีประเภทเป่าเป็นหลักเหมือนกันนะคะ ซึ่งวงแจ๊สเดี๋ยวนี้นะประเทศไทยเมื่อก่อนบางคนไม่รู้จักวงแจ๊สอะไรเดี๋ยวนี้คนไทยนะคะ ก็นำมาเป็นวงดนตรีที่นัก วัยรุ่นรู้จักเพลงแจ๊สนะคะ จะมีการไปฟังตามทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ วงแจ๊สที่นักเรียนเห็นเนี่ยหลังๆ พอพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเขาก็มา เพิ่มเป็นป๊อปแจ๊ส pop dance นะคะ อย่างที่เราจะเห็นกับพวกเอลวิสที่ดังๆนะคะนั่นแหละ วงแจ๊สต่อมาวงโยธวาทิต อันเนี้ยนักเรียนรู้จักเลย เพราะว่าโรงเรียนเรามีนะคะ ใช่ไหมคะ เพราะเรามีวง บางแต่ส่วนมากเราชอบเรียกว่าวงดุริยางค์แต่จริงๆเขาเรียกกันจริงๆ คือวงโยธวาทิตนะคะ เพราะเดี๋ยวบางทีนักเรียนอาจจะไปสับสน เพราะวงดุริยางค์ถ้าที่เราเรียกกันจริง ๆแล้วนะคะ คือวงนี้ค่ะ วงดุริยางค์ก็คือวงที่บรรเลง พวกวงออเคสตรานะคะซิมโฟนีออเคสตราเนี่ยเขาเรียกวงดุริยางค์แต่พอมาอยู่บ้านเราอ่ะพวกเราอ่ะชอบเรียกติดปากว่าเราไม่ค่อยเรียกวงโยธวาทิต แต่เรามักเรียกวงโยธวาทิตที่เราเดิน กีฬาสีเป็นวงดุริยางค์นะคะ แต่จริงๆคำว่าวงดุริยางค์ก็คือวงซิมโฟนีที่เขาเล่นกันนะคะ ที่มี director อยู่ด้านหน้าคอย control จังหวะนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ เป็นวงออเคสตราเนี่ยก็ จะแบ่งออกที่ว่าวงดุริยางค์หรือเรียกอีกอย่างว่าวงออเคสตราหรือซิมโฟนีเนี่ยค่ะเขาแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะนะคะ ให้นักเรียนรู้ไว้ด้วยนะคะ อ่ะคราวนี้เราก็มา เรียนเกี่ยวกับวงดนตรีไทย นะคะ และวงดนตรีสากลที่นักเรียนแต่อย่างที่ครูไอซ์บอกว่า จริงๆเนี่ย มันมีหลายวงนะคะ แต่เราก็เอามาในส่วนที่ ในระดับความรู้ของชั้นป .5 ที่ แต่เดี๋ยวเราจะนำมาเพิ่มให้เรื่อยๆ แต่ในที่นี้ครูอยากให้นักเรียนจำให้ได้ 4 วงที่นักเรียนควรแยกให้ออกว่าวงของดนตรีสากลนั้นมีอะไรบ้างนะคะ และวงของ ดนตรีไทยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนดูแล้ว นักเรียนทำความเข้าใจนะคะ แล้วทำใบงาน ที่ครูไอซ์มอบให้นะคะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะ ก็ นักเรียนสามารถ สอบถามนะคะ คุยกันมาได้นะคะ หรือเม้นด้านล่างของคลิปก็ได้นะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ อยากให้นักเรียนดูนะคะ เพราะนักเรียนจะได้สามารถทำใบงานได้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ